สวัสดีครับ มาเจอกัน อี พี นี้กับช่องอ้ายจอยพาเที่ยวเหมือนเดิมนะครับ อี พี นี้ก็ ใจจริงก็ไม่อยากจะทำไม่อยากจะพูดนะครับกลัวมันจะกระทบความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไป ด่านอรัญกันนะครับแล้วก็ไปคุย เรื่องของ การท่องเที่ยวนะครับเพราะว่าช่องผมเป็นช่อง ทำ ทำเกี่ยวกับการท่องเที่ยวนะครับ ก็ไปดูว่าออฟฟิศหรือว่าบริษัทที่เรา contact กันอยู่ เรา contact กันอยู่ ก็ขออภัยด้วยนะครับมีเสียงรถ เดี๋ยวเราจะไปดู บริษัทเขาทำทัวร์นะครับเป็นออฟฟิศที่เรา contact กันอยู่ว่าเขาได้รับผลกระทบเรื่องของการท่องเที่ยวอะไรยังไงไหม นะครับ ก็วันนี้ก็อยู่ริมถนนครับถนนเลี่ยงเมือง นะครับเลี่ยงเมืองปอยเปตหรือว่า ตรงด่านอรัญนะครับถนนตัดใหม่ ก็ อี พี นี้ก็ จะไปพูดคุยเรื่องของการท่องเที่ยวแล้วก็จะไปพูดคุยเรื่องของ กุนขแมร์นะครับกุนขแมร์เรื่องเคลมกันไม่เคลมกัน แล้วก็ มันจะมีผลกระทบกับ การท่องเที่ยวบ้างไหมนะครับ เราได้รับผลกระทบอะไรบ้างการท่องเที่ยวยังมีการเข้าออกกันอยู่หรือเปล่า แล้วก็ ตอนนี้ เป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราจะไปสอบถามรายละเอียดกันว่า ทางออฟฟิศเราเนี่ยที่อยู่ที่นู่นเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ <coughs> ก็ ก็ประมาณนี้ครับมีอยู่สองสาม มีอยู่สามประเด็นหลักๆมีอยู่สามประเด็นหลักๆที่เราจะไปพูดคุยกันวันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวไปรับชมด้วยกันครับว่า เป็นยังไง นี่ผมก็ตอนเช้านะครับแดดก็ส่องหน้า มากับคู่ใจเหมือนเดิมครับ ก็พอจบจบจากงานเสร็จจากธุระเราก็ มีโอกาสนะครับแล้วก็มาถ่ายทำกัน แล้วก็ไปพูดคุยกันเดี๋ยวผมจะได้นัดทาง ทางออฟฟิศไว้นะครับว่าเราจะพูดคุยประเด็นนี้ ก็อยู่ริมถนนครับก็มีเสียงรถวิ่งผ่านไปผ่านมา ครับ โอเคครับเดี๋ยวไปเจอกันที่นู่นเลยครับ ซิมซิมกัมพูชาเลยเหรอเนี่ยหรือซิมไทย
นี่สินไทย
อ๋อ ซิมโทรศัพท์ซิมไทย โอ้ใช้เป็นไอ้นี่เป็นโลโก้เป็นของกัมพูชาเลยนะ
ใช่
แพงไหม
ก็ไม่แพงอันนี้สมัครเป็นเดือนมีสมัครเป็นเดือนก็มี
อืม แบบเติมเงินอ่ะเราซื้อแบบเติมเงินอ่ะ ถ้าเราซื้อแบบเติมเงินเนี่ยจะแพงไหม
หนูก็ไม่รู้
ไม่รู้เหมือนกัน
หนูหนูหนูถ่ายแบบเนี้ยหนูส่งมันมี มัน มีอินเทอร์เน็ตให้ฟรีหนึ่งอาทิตย์เลย
อ๋อ
เหมือนว่าท่องเที่ยวเข้าไปเที่ยวสองสามวันสามวันอะไร
อันนี้ใช้ใช้ได้แต่เฉพาะในเมืองไทยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ถ้าถ้าไปกัมพูชาก็ใช้ไม่ได้แล้วใช่ไหมอ๋อ
ไม่ได้แล้วไม่มีสัญญาณแล้ว
ไม่มีสัญญาณ เอ้ยเมื่อไหร่จะมาสักทีเนี่ย รอรอรอ ทุกวันนี้ก็มีแต่คนนักท่องเที่ยว แล้วแรงงานน่ะพวกพวกคนทำงาน หรือไม่ไม่ค่อยได้นั่งรถเราหรือเปล่า
ก็นั่งค่ะ
คนคนที่ทำงานอยู่ในกรุงเทพอะไรเงี้ย
ใช่ค่ะ
ก็ยังมีไปมีกลับอยู่ใช่ไหม ครับช่วงระหว่างรอเราก็จะพาเดินออกไปดู สถานที่นะครับ ที่พื้นที่จอดหรือว่าพื้นที่เช่านะครับที่บริษัท เช่าอยู่นะครับที่ออฟฟิศเช่าอยู่ก็คือ ห้างสตาร์พลาซ่านะครับห้างสตาร์พลาซ่า ไม่ได้มีแต่ออฟฟิศ ออฟฟิศเดียวนะครับมีหลายออฟฟิศมากเลยครับมีหลายบริษัท นี่คือเดี๋ยวไปดูกันครับ มีบริษัททัวร์ต่างๆนะครับวันนี้ที่มาก็มีบริษัททัวร์ที่เขาขายตั๋วรถขายอะไรเข้ากรุงเทพนะครับ อยู่ในสตาร์พลาซ่าว่างั้น เราก็รอคนที่จะมารอสัมภาษณ์อยู่นะยังไม่มา นัดกันแล้วก็ยังไม่มา มายังไม่ถึงนะฮะ ก็มีมาต่างๆบริษัททัวร์ต่างๆแล้วแต่ลูกค้า ลูกค้าของใครของมัน ชวนคนมาเที่ยวหน่อยไหม ชวนคนมาเที่ยวในเมืองไทยหน่อยไหม พูดภาษาเป็นภาษากัมพูชาหน่อยไหม ฮะ
ลูกอายอ่ะอายกล้อง
อายอายไม่ต้องอายอ่ะชวนคนหน่อยอ่ะ
หนูว่าไง
อ่า คนกัมพูชาน่ะพูดเป็นภาษากัมพูชาเรื่องกัมพูชาที่ชายแดนไทยก็ไม่มีปัญหาอะไรอะไรเงี้ย แล้วก็สามารถเข้ามาเที่ยวได้ปกติอย่างเงี้ย เชิญเชิญมาเที่ยวเนี่ยชวนชวนเพื่อนๆมาเที่ยวอ่ะมาเที่ยวเมืองไทยกันนะมีรถบริการนี่ไง
ส่วนแบบว่า ก็จนแบบว่าทำเป็นคน สวัสดีก่อนไหม
ได้ไม่เป็นไรสวัสดีชื่ออะไรอย่างเงี้ยบอกชื่อ
เออหนูอายจัง หนูรู้สึกว่า
อายรู้สึกว่าอายอ้าวไม่เป็นไรเดี๋ยวไปตัดออกก็ได้ตัดต่อ
อ่าโอเค ก็
ชื่ออะไร
สวัสดีก่อนไหม
ได้
เป็นภาษากัมพูชานะ
ได้ได้
ជំរាបសួរបងប្អូនដែលនៅខាងប្រទេសកម្ពុជាបើសិនជាបងប្អូនមានចំណាប់អារម្មណ៍ចង់ទៅដើរលេងនៅប្រទេសថៃបងប្អូនអាចទាក់ទងមកខាងក្រុមហ៊ុនឡាន พี เอ ไกรทองបានបង พอแล้ว
อ่าบอกชื่อแล้ว
หนูไม่ได้บอกชื่อหนู
อ่าเชิญชวนมา
ชวนมาแล้ว
อ่า เรามีรถให้บริการนะบอกได้ มาที่บริษัทนี้ได้บริษัทเราชื่ออะไรพลอยสยาม
ไม่บริษัท พี เอ ไกรทองรถตู้
อ๋อ
พี เอ ไกรทอง
อ่า
อายจัง เขินเขินเขิน
<laughs> อ้าวเขินเขินอ่าโอเคไม่เป็นไร ก็
ถ่ายรูปนะดูหนูอายไม่เลยหนูอาย
เอ่ออายครับอายกล้องอายกล้องไม่เป็นไร
มาแล้วพี่เอ
โอเคก็ เชิญชวนมา ที่ด่านชายแดนได้นะครับ สวัสดีครับมาแล้วมาแล้ว เชิญชวนมาที่ด่านชายแดนได้นะครับก็ ด่านชายแดนตอนนี้ก็ยังไม่มีปัญหาอะไรนะครับก็ มีชาวไทยชาวกัมพูชาแล้วก็ชาวต่างประเทศเข้าออก อย่างปกติอยู่นะฮะ เดี๋ยวเราจะไปคุยกับ ทางผู้ดูแล ออฟฟิศทัวร์นะครับ ไปครับ
เห็นไหม
เดี๋ยวครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมช่อง
สวัสดีครับผม
YouTube ครับไอจ่อยพาเที่ยววันนี้นะครับ ก็ได้มาถึง ด่านชายแดนเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็อย่างที่เกริ่นไว้ข้างต้นเราก็ไปเปิดคลิปกันอยู่ที่ ถนนเลี่ยงเมืองนะครับก็ก่อนเข้ามาถึงออฟฟิศของบริษัททัวร์นะครับก็คือตามนี้เลยนะครับไม่มีโฆษณานะครับอย่าเข้าใจผิด ก็เดี๋ยวเรามาพูดคุยกับผู้ดูแล บริษัททัวร์นะครับว่าเป็นยังไงเราจะเมื่อพูดถึงอย่างที่เกริ่นไว้เบื้องต้นว่าลูกค้าเป็นยังไงบ้างนะครับแล้วก็ เรื่องผลกระทบของ คอมเมนต์ต่างๆหรือว่า พวกเคลมกันต่างๆอะไรพวกนี้ครับแต่ว่าเราจะไม่ลงรายละเอียดลึกเพราะว่าช่องของเราเนี่ยจะเป็นช่องเรื่องของการพาเที่ยวพาทัวร์อย่างเดียวเราจะไม่เกี่ยวเรื่องของการเมืองนะครับ โอเคสวัสดีครับพี่เอ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่เออสวัสดีครับ
สวัสดีครับ เป็นไงบ้างสบายดี
สบายดีครับมามาจากไหนเนาะ
ไม่ได้ มาจากกทมครับตั้งใจมาเลยนะเนี่ยมาจากกรุงเทพเลย
อ่ะ แล้วครับ
ครับ อ่ะเข้าเรื่องกันเลยครับเป็นไงบ้างช่วงนี้
ก็ช่วงนี้ก็ ตั้งแต่เปิดด่านมาก็อ่าช่วงนี้ก็รู้สึกดีขึ้นนะครับก็คือว่า
ครับ
อ่าเรื่อง เอ่อคนนักท่องเที่ยวเนี้ยครับก็เริ่มทยอยมาเรื่อยๆ
ครับ
ครับผม
ก็มันยังไม่มีผลกระทบอะไรเกี่ยวกับเพราะว่าช่วงนี้รู้สึกคอมเมนต์หรือว่าตามแรงกดดันช่อง YouTube ต่างๆนี่โอ้เล่นกันกระจายในเรื่องของมวยกุนขแมร์หรือว่าเรื่องของซีเกม
ใช่ครับเรื่องของตอนนี้ก็มีผลกระทบอยู่ เพราะว่าเรื่องของกุนขแมร์
อ่า ครับ
นะครับความจริงแล้วมันเป็นเรื่องของเอ่อวัฒนธรรม
ครับ
หรือเรื่องของเอ่ออดีต
ครับอันนี้บอกบอกท่านผู้ชมก่อนนะครับอันนี้คือคนไทยนะครับคนไทยร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าเขาทำทัวร์นะครับทำทัวร์อยู่ที่ด่านชายแดนแล้วก็มีเจ้าหน้าที่มีพนักงานมีอะไรหลายๆอย่างแล้วก็มีบริษัททัวร์อยู่ฝั่งนู้นด้วยนะครับอีกบริษัทหนึ่งนะครับ
มันก็คง
ก็มันจะมีอยู่สองฝั่งจากถ้ารับจากฝั่งนู้นมาก็มาฝั่งนี้นะครับอันนี้ก็ออกตัวไว้ก่อนว่านี่คือคนไทยร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ได้เข้าข้างฝ่ายไหนนะฮะเราก็พูดกลางๆนะฮะเป็นกลางนะครับ
ครับ กลางๆครับผม
เพราะว่าเราไม่อยากให้กระทบความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ
ครับผม
ครับเชิญ
ส่วนเรื่องเอ่อที่ผมเกริ่นถึงว่าเรื่องของกุนขแมร์นี่ก็ความจริงแล้วมันเป็นเรื่องของเอ่อ
วัฒนธรรม
วัฒนธรรมแล้วก็ความจริงแล้วก็ ไม่น่าจะเกี่ยวกับอ่าความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับกัมพูชานะฮะเพราะจริงๆแล้วคือโดยส่วนตัวผมอยู่ทางด้านชายแดนหรือก็อยู่ทางด้านนี้มานานก็
ครับ
เอ่อคนกัมพูชาก็กับคนไทยก็เหมือนพี่เหมือนน้องกัน
ก็น่ารัก
น่ารักเหมือนกันแล้วเพราะเราอยู่ตรงนี้เรารู้
ครับ
เรารู้ว่าทางอ่าคนกัมพูชา อ่าก็นิสัยคล้ายๆคนไทยมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กัน
ครับ
นะครับ
มันก็มีบ้างครับมี
อืม
ในสังคมของสังคมหนึ่งมันก็มีดีมีไม่ดีนะครับแต่จะเจอคนดีซะส่วนใหญ่
มี อ่ามีทุกสังคม ครับ
เพราะว่าภาคพื้นเอเชียเรานี่อ่ามัน คือมันเป็นลักษณะศาสนาพุทธที่เริ่มมาจากฮินดูคือความอ่อนน้อมความถ่อมตนความคำพูดคำจาเนี่ย
ครับความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่
เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับคือคือพูดดีพูดเพราะพูดน่ารักน่าฟัง
ครับผม
มันก็มีน้อยนะครับ
ครับ
มีน้อยในส่วนที่อาจจะมีแข็งก้าวบางเป็นบางบางคำพูดครับเป็นส่วนน้อยครับ
เป็นส่วนน้อยครับอ่าเป็นส่วนน้อยครับก็โดยรวมแล้วก็เอ่อ ก็มีผลกระทบบ้างแต่เล็กน้อย
ครับ
เล็กน้อยแล้วก็หวังว่าอนาคตนี่ก็คือเอ่อเรื่อง อ่า การโจมตีระหว่างไทยกับกัมพูชาก็คงจะหมดไปผมหวังว่าอย่างนั้นนะฮะเราเป็นพี่เป็นน้องกันอ่าความน้ำลาย
ครับ เขาเรียกว่าสงครามน้ำลาย <laughs> สงครามน้ำลายเลยนะ
ยังไงยังไงเราอยู่ติดกันยังไงเราก็เป็นเพื่อนบ้านที่ดีต่อกันดีดีกว่าเนาะครับผม
อ่า เพื่อนบ้านนะครับเพื่อนบ้านนะครับ โอเคแล้วก็มาคำถามที่สองนะครับแล้วอันนี้เราพูดถึงเรื่องของนักท่องเที่ยวไปแล้ว
ครับ
แล้วส่วนเรื่องบริษัทของเราเนี่ยทำเกี่ยวกับทัวร์หรือทำเกี่ยวกับรถส่งรับส่งอะไรอย่างนี้นะครับ
อ่า ครับ
แล้ว เรื่องของครับก็มาประเด็นที่สองนะครับเมื่อกี้เราก็พูดคุยถึงเรื่องของนักท่องเที่ยวไปแล้วนะครับพี่เอเนาะ
ครับใช่ครับ
เราก็ จะมาพูดถึงเรื่องของแรงงาน
ครับ
เพราะว่าบริษัทของเรานี่ทำเกี่ยวกับรถรับส่งนะครับรับส่ง จากชายแดนเข้ากรุงเทพหรือว่าไปเขตปริมณฑลหรือว่าในประเทศไทยนะครับไม่ว่าจะเป็นจังหวัดไหนหรือว่าที่ไหนก็ตามถ้ามีคนมาจ้างเราก็ไปนะฮะ
ครับ
แล้วเรื่องของแรงงานนี่เป็นไงบ้างครับพี่
แรงงานช่วงนี้ก็ เริ่มมีเข้ามาเรื่อยๆนะครับเพราะว่าแรงงานเนี่ยทาง เอ็ม โอ ยู ที่เรามี เอ็ม โอ ยู ระหว่างไทยกับกัมพูชาเนี่ย
อ่าฮะ
จะเป็นระยะเวลาเป็นเวลาสองปี
อ๋ออ๋อครับอ่าลืมบอกไปนะครับที่นี่ก็คือรับทำ เอ็ม โอ ยู ด้วย
ใช่ครับ
รับทำนะครับรับทำ เอ็ม โอ ยู ถูกต้องตามกฎหมายนะครับส่งแรงงานเข้าไปทำงานในกรุงเทพนะครับในเมืองไทยนะฮะ
ครับ ครับ
โอเคครับ เดี๋ยวนะเรื่องของ เอ็ม โอ ยู
ตอนนี้ก็คือแรงงานที่กำลังที่จะหมดสัญญาเนี่ย ของทุกปีก็จะเป็นช่วงก่อนเมษา
ครับ
ช่วงมีนาเนี่ยคือทางคนกัมพูชาที่ทำงานในประเทศไทยเนี่ย
ครับ
ก็จะต้องตีกลับมาเพราะว่าพาสปอร์ตของเขาเนี่ยก็จะครบเป็น
จะครบวาระจะหมดอายุนะ
จะครบวาระจะหมดอายุในเวลาสองปี
เราก็ต้องมาต่อ
จะต้องมาต่อที่นี่ก็ก็ต้องกลับมาต่อที่นี่นะฮะก็เริ่มมีมีมาเรื่อยๆ
อ๋อ ครับแต่
ใน ครับ
แล้วแล้วมีแล้วมีผลไหมฮะมีผลว่ามาต่อน้อยลงไหมหรือว่ายังต่อเท่าเดิมอยู่หรือยังไง
ก็ คือปีนี้เป็นปีแรกนะฮะปีแรกที่เปิดนะฮะตอนนี้ใช่ปีปีแรกที่ว่าเขาจะมาต่อเพราะว่า
อ๋อปีแรกที่เปิดไป หลังหลังจากโควิดมานี่
หลังจากโควิดมาเมื่อปีที่แล้วนะเริ่มเปิดเมื่อประมาณเดือนมิถุนายน
ครับ อ
นะครับเมื่อปีที่แล้วก็ปีนี้ก็
ืมครับครับ
ก็จะครบวาระเมื่อปีนี้ก็จะเปิดเริ่มต่อเป็นปีแรก
ครับ
ก็คนกัมพูชาก็จะเริ่มทยอยกลับมาเพื่อมาต่อพาสปอร์ตใหม่เป็นเป็นแบบทำงาน เอ็ม โอ ยู แบบสองปีเมื่อได้เมื่อเมื่อเมื่อมาต่อเสร็จแล้วก็จะได้กลับไปทำงานที่เมืองไทยต่อไป
อืม อ่า
ครับผม
ก็คือ ก็คือมาต่อไว้พูดง่ายๆมาต่อไว้
ใช่ครับผม
ส่วนเรื่องกลับไปนี่จะต้องมีนายจ้างมา รับรองอีกอีกทีหนึ่ง
นายจ้างนี่ถูกต้องครับผมก็คือทุก คนกัมพูชาทุกท่านนะที่ทำงานอยู่ในประเทศไทยเนี่ยก็ต้องมีก็ต้องมีเป็นนายจ้างนะครับมาที่รับรองเป็นเอกสารมีเอกสารอะไรของทางบริษัทถ้าเป็นบริษัทก็มีเอกสารรับรองจากบริษัท
ครับ
นะฮะถ้ามีถ้าเป็นนายจ้างแบบบุคคลทั่วไปก็ มีเอกสารก็ตาม ตามระบบของ ตามฉบับตามกฎหมายของกระทรวงแรงงานนะฮะ
อ๋อ
ครับผมก็ตามตามนั้น
โอเคก็ยังก็ยังพอมี แรงงานนะครับในในส่วนในส่วนของแรงงานก็ยังพอมีแรงงานมามาต่อพาร์ทต่อพาไอ้นี่อยู่อยู่อยู่
ก็ยังพอมี มาต่อครับ ก็เริ่มทยอยกันกลับมาต่อเรื่อยๆ
เริ่มเริ่มทยอยมานะครับ
ครับผม
เริ่มทยอยมานะครับเพราะว่าสัญญามันจะหมดอายุต้องมาต่ออายุนะครับ
ครับ
ไม่ใช่ว่าเลิกจ้างนะแต่ว่าเรื่องของการเลิกจ้าง <laughs> เราจะไม่สอนนะครับเพราะว่าในโซเชียลมันแรงเหลือเกินนะ
ครับผม ครับคนเกิน
ก็คือผมคิดว่านะครับคิดว่า นายจ้างคนไทยหรือว่าตามโรงงานบริษัทต่างๆเนี่ยเขาคงจะยังยังไม่ออกในทันทีทันใดนะฮะเพราะว่า
ครับ
เพราะว่ามันจะกระทบเรื่องของเรื่องของบริษัทเรื่องของงานของเขานะครับ
ถูกต้องครับใช่ครับ
ถ้าแต่ อ่ะช่างมันเถอะผมผมไม่อยากจะพูดถึงตรงนั้นเพราะว่าเราเราอยู่กับการท่องเที่ยวนะครับการท่องเที่ยว
ครับตรงนั้น ใช่ครับผม
โอเคทีนี้ก็มีประเด็นที่สาม
ครับ
แล้วอย่างตลาดโรงเกลือตลาดปอยเปตเราเนี่ยฝั่งไทยเราเนี่ย
ครับ
ยังคึกคักอยู่เหมือนเดิมไหม
ก็คึกคักไหมก็ผมถามโดยส่วนตัวที่ผมไปสำรวจมานะก็ ก็ค่อนข้างโดย เจ็ดแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็โอเคครับ
ยังไม่เต็มที่เหมือนเหมือนหลายปี
แต่ยังไม่เต็มที่มาเหมือนเหมือนเมื่อก่อนโควิดหรือว่าหรือว่าช่วงที่ว่าเปิดมาใหม่ๆเนี่ยก็ยังไม่เต็มที่เท่าไหร่เพราะอยู่ในระหว่างการปรับตัวนะครับปรับตัวในการในหลายๆด้านนะครับก็
ครับ ครับครับ
หวังว่าอนาคตเนี่ยก็คงจะ ก็คงจะดีขึ้นดีขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ
ดีขึ้น ครับ ก็สรุปได้สาม ข้อความนะครับสามความหมายที่เรามีประเด็นวันนี้ก็คือหนึ่งเรื่องของการท่องเที่ยวก็ยังไม่กระทบเท่าไหร่นะครับยังไม่กระทบก็ยังมีการเข้าออกระหว่างนักท่องเที่ยวไทยกัมพูชาและก็ต่างชาติ
ครับถูกต้อง
อย่าง ทางยุโรปทางยุโรปทางจีน
ทางยุโรปตอนนี้ผมบอกตรงว่าเริ่มมาค่อนข้างเยอะ
อ่ายังมีนะครับ
เริ่มเยอะ
แล้วก็เรื่องของแรงงานเรื่องของแรงงานก็เป็นเรื่องของสัญญาหรือว่าพาสปอร์ตหมดอายุ
ครับ
เขาต้องมาต่อ เอ็ม โอ ยู นะครับไม่ใช่ไม่ใช่เป็นการเลิกจ้างอย่างที่อย่างที่เราเข้าใจนะครับ
ใช่ครับ อ่า อ่าถูกต้องครับผม
ก็ ก็ ต่อเสร็จเขาก็จะกลับไปทำงานเหมือนเดิม
เหมือนเดิมเหมือนเดิมครับ
เหมือนเดิมนะครับนอกนอกจากว่าบางคนเขาจะกลับบางคนไม่กลับอันนั้นอีกเรื่องนึงของเขา
ครับผม
นะครับแล้วก็ประเด็นที่สามก็คือด่านชายแดนตลาดชายแดนอย่างตลาดโรงเกลือนะฮะตรงที่เรามานี่ก็ มันยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่าเพิ่งจะโควิดผ่านไปยังไม่กี่ยังไม่กี่ปีนะครับบางตลาดที่เขาก็ยังรอทุนซึ่งมาเปิดมา มา present หรือว่ามาทำให้มันสวยงามแล้วก็มาค้าขายแต่ตอนนี้ยังไม่เปิดเต็มที่ร้อยเปอร์เซ็นต์ยังนะครับอยู่ประมาณ
ครับ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์เอง
ครับ
นะครับ
รอการปรับตัวหลายๆด้าน
รอการปรับตัวหลายๆด้าน
ครับผม
โอเคครับเดี๋ยวยังไง อี พี นี้มันอาจจะยาวไปเพราะว่า ก็มาคุย
ครับ
พอได้เนื้อหาสาระบ้างนะครับ
ครับ
ก็ตา ก็จะ รบกวนพี่เอนะ
ครับก็
ประมาณประมาณนี้ครับแค่นี้
ครับก็มาก็ยินดีครับที่ได้พี่อ่าพี่เสงี่ยมใช่ไหมพี่จอยแวนทัวร์นะครับก็ยินดีที่พอดีแกติดต่อมาหลายครั้งแล้วแต่มีจังหวะไม่ตรงกัน
ครับ ครับ
นะครับก็คือเป็นจังหวะวันนี้ก็เป็นจังหวะดีก็ที่จะมาได้พูดคุยกัน
ครับ
ครับแล้วก็หวังว่ายินดีนะฮะหวังว่าครั้งต่อไปก็พี่จอยนะครับพี่จอยแวนทัวร์ก็อาจจะได้มาพูดคุยกันอีกนะใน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 หลายๆหลายๆเคสต่อไป
อ่า ครับงั้นก็ขอบคุณพี่เอนะครับเดี๋ยวมีโอกาสมีโอกาสเดี๋ยวจะได้มาทำคอนเทนต์หรือว่ามาถ่ายลงช่อง
นะครับ ขอบคุณมากครับพี่จอยครับผม
YouTube อีกนะครับถ่ายวิดีโอ
ได้ครับผมครับก็ขอให้ช่อง YouTube นี่ของพี่จอยนะครับของ ช่อง YouTube อ่า
ไอ้จอย
ไอ้จอยพาเที่ยว
ครับ
นะครับผมก็ขอให้ได้ เป็น มีพวกอ่าฝากติดตามด้วยนะมีช่องอ่าฝากติดตามไอ้จอยพาเที่ยวนะครับ แล้วก็ แล้วก็ขอให้ช่องไอ้จอยพาเที่ยวนี่ครับมีผู้ติดตามเยอะแล้วก็ขอให้ถึงล้าน subscribe ครับผม
ขอบคุณพี่เอมากครับขอบคุณครับครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับพี่จอยครับครับไปแล้วครับผม
อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ
ครับผม
ก็มันจะมีส่วนสัมภาษณ์ของอ่าเจ้าหน้าที่ที่อยู่หน้าร้านขายซิมโทรศัพท์นะครับ เดี๋ยวจะเอามาให้ชม ไปแล้วครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ
ครับบ๊ายบายสวัสดีครับ